สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ Honda City ปี 2014 นะครับ รีโมทลูกค้าช็อตกดใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้รีโมทใหม่ เราทำการโปรแกรมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามา test ระบบดูครับ ล็อก ปลดล็อกครับ test ระบบเปิดฝาท้ายครับ ระบบฝาท้ายเปิดใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เสียบกุญแจบิด on สตาร์ทนะครับ รถสตาร์ทติดนะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบรีโมทด้านในตัวรถอีกทีนะครับ ล็อก ปลดล็อก ระบบใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำกุญแจรีโมทเพิ่ม กุญแจหายหมดโทรมาครับ 089 995 3363